โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน Anime Brawl All Out ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครโจทาโร่ห้าดาวนะ ซึ่งเป็นตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่ โดยโจทาโร่ห้าดาวเนี่ยมี อีโว จาก สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาวนะ โดยการใช้ สี่ ดาวเนี่ยประมาณ สาม ตัวก็ อีโว เป็น ห้า ดาวได้ แล้วก็เสียเพชรอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อ อีโว เป็น ห้า ดาว จากพื้นฐานของโจทาโร่ห้าดาวเลเวลยี่สิบห้าเนี่ย damage ของเขาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย damage ulti อยู่ที่ เจ็ดร้อย แล้วก็ damage เก็บ ulti อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ส่วน speed ของโจทาโร่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สำหรับการโจมตีปกติของโจทาโร่ห้าดาวเนี่ย basic basic เลยนะ คือเข้าไปโจมตีเป้าหมายเดี่ยวทำ damage ประมาณ ห้าร้อย นะ ไม่มีเอฟเฟกต์ติดพิษ ไม่มี buff damage อะไรเลย ส่วน ulti ของโจทาโร่เนี่ยจะเป็นการ buff damage ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หยุดเวลา สอง turn ส่วนการโจมตีตอนนี้เขา ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครโจทาโร่ห้าดาว ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างกากนะ ก็คือไม่ดีแหละ ทางด้านของ พี วี อี เนี่ยแม้ตัวละครตัวนี้จะเก็บ ulti ได้เร็วนะ แต่ก็ทำ damage ได้เบาเหมือนกันนะ ส่วนในด้าน พี วี พี เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ไม่ทันได้เก็บ ulti ก็ตายก่อนนะ เพราะเขาเลือดน้อย แถม damage เบาด้วย ส่วนในการลง Infinity นี่ก็ยิ่งไม่ดีเลยนะ เพราะว่า late game เขาช่วยอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาทำ damage เนี่ยใส่แค่ตัวเดียวนะ และ damage ของเขาค่อนข้างเบา หยุดเวลาของเขาก็ค่อนข้างน้อยด้วย รวมๆแล้วเป็นตัวละครที่ไม่ดี